หลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาเบาพอสบายๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งตึงหรือเกร็งนะจ๊ะให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวและก็น,นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไปททนมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่เราได้มานั่งฟังธรรมกันได้สวดมนต์บูชาพระรัตนไตรรวมเป็นดวงบุญใสใส,สติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเหนือจะเดินขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นดวงบุญที่ใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่จรรไหแล้วไม่มีตำหนิเลยหรือใสเหมือนน้ำแข็งเหมือนกระจกขันช่องที่ส่องเงาหน้านะจ๊ะให้ใสบริสุทธิ์ ลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่ง นุนม่มๆเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญนั้นหยุดนิ่งๆนุ่นมๆเบาบๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานจ๊ะให้หยุด ใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะหยุดไปเรื่อยๆนิ่งไปเบาๆสบายๆในหรักอธิษฐานจิตในอนุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกลา่าวกรทั่งบุญที่เราได้จเจริญสมาธิภาวนาะ ให้เราสมบูรณ์ไม่ได้ลบ,บสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานเกิดมาก็าให้ระลึกชาติได้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาววัยสร้างประมีเรื่อยไปจกนกระทั่งหมัตยุคไขไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งรำบาปกรรมมันใด ที่ทำให้ใจตกต่านำไปสู่อบายก็จะได้กระทำให้ดำเนินชีวิตถูกต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคิดสร้างบาร,รมีอย่างเดียวไปจนกระทั่งหมดอายุข,ขมันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดสิตบุรีวงบนพิเศษเขตบรมมบริษัท ถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบาร,รมีก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบาร,รมีให้สมบูรณ์ที่จะทำให้ได้สร้างบาร,รมีได้สะดวกสบายจกนกระทั่งหมดอายุขข่ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งดำหลักอธิษฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้เรายัางสร้างบารมีอยู่ไปร่างกายและแข็งแรงปลอดจากโครคภัยไข้เจ็บอายุขัยยืนยาวสร้างบารมีกันไปน็นนานๆให้มีสายสมบัติเชื่อมโยงทรัพบหยาบให้เราได้มาสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักมาจากสิ้น ให้ครอบครัวอบอุ่นเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เราได้เข้าถึงธรรมะอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้อย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ สัพพุทธานุภาเวนะสัพธรรมานุภาเวนะสัพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทีภะวันตุเตสาธุ